มูลนิธิสมาพันธ์ศิลปินเพื่อสังคมได้จัดการแสดงละครเพลงอิงประวัติศาสตร์พันท้ายนรสิงห์เพื่อปลูกจิตสำนึกที่ดีให้กับคนในชาติค่ะ นายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เป็นประธานเปิดการแสดงละครเพลงอิงประวัติศาสตร์พันท้ายนรสิงห์ที่หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์การแสดงพันท้ายนรสิงห์เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความเข้าใจและค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการตามนโยบายของคสช.เพื่อปลูกจิตสำนึกที่ดีให้คนในชาติ
ละครพันท้ายนรสิงห์นะครับเป็นละครอิงประวัติศาสตร์ที่ได้หยิบยกเอาวีรกรรมนะครับของคนไทยซึ่งได้ แสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นคนซึ่งมีวินัยนะครับยอมเสียหัวไม่ยอมให้เสีย กฎหมายไม่ให้เสียกฎระเบียบ ซึ่งผมเรียนว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งการที่อาจารย์ไพจิตรสุภวารีและคณะได้นำละครเรื่องนี้มาสร้างขึ้นผมถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่นะครับของ คณะกรรมการคณะทำงานกรมประชาสัมพันธ์เราภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดละครครั้งนี้ด้วยผมอยากจะเรียนนะครับว่านอกจากการให้ความบันเทิงสนุกสนานแล้วสิ่งหนึ่งที่ปรากฏในละครเรื่องนี้ก็คือการนำหลักนิยม 12 ประการที่พระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มอบไว้ให้กับคนไทยซึ่งท่านมีความมุ่งมั่นเหลือเกินที่จะให้คนไทยมีหลักนิยมในการประพฤติปฏิบัติทั้ง 12 ประการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตความมีวินัยความมีวัฒนธรรมการเคารพเชื่อฟัง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ละครพันท้ายนรสิงห์จึงเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่จะผลักดันค่านิยม 12 ประการให้คนไทยได้กลับมารื้อฟื้นถึงความมีระเบียบความมีวินัยและท้ายที่สุดก็คือความจงรักภักดีซึ่งจะนำมาซึ่งความสงบสุขร่มเย็นของคนในชาติ
ซึ่งละครเพลงกึ่งละครเวทีพันท้ายนรสิงห์มีเนื้อหาที่กินใจแสดงถึงความรักชาติความจงรักภักดีที่นายท้ายเรือคนหนึ่งยอมสละชีวิตของตัวเองเพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของพระเจ้าแผ่นดินพร้อมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งจัดขึ้นโดยมูลนิธิสมัชชาศิลปินและมูลนิธิสมาพันธ์ศิลปินเพื่อสังคมที่ได้ศิลปินชั้นครูศิลปินแห่งชาติรวมถึงศิลปินมากฝีมือมาร่วมแสดง